Boneka Ambalabu, Boneka Ambalabu, Boneka Ambalabu, Boneka Ambalabu.
น้องโปรดครับพี่ปื้มไปเที่ยวก่อนนะครับได้เลยครับพี่ พี่ปื้มอยากอยู่แล้วนะ ได้ครับ ซ้ายขวาซ้าย ซ้ายซ้ายขวา โอ้ ยกซ้ายยกขวา เอ้ยตัวอะไรอะ
Boneka Ambalabu.
Boneka Ambalabu ชอบวิ่งตามคนขับรถ
Boneka Ambalabu, Boneka Ambalabu, Boneka Ambalabu.
จะตามก็ตามไม่ได้หรอก Boneka Ambalabu สับโดดสับโดดสับโดดอ้าว Boneka Ambalabu
Boneka Ambalabu, Boneka Ambalabu, Boneka
สับโดดครับสับโดดครับ
Ambalabu, Boneka Ambalabu, Boneka Ambalabu.
เอ้ยหายไปแล้วตามไม่ทันใช่ไหมล่ะ
Boneka Ambalabu,
เอ้ยโบนิก้าอัมบาลาบูตามได้
Boneka Ambalabu.
อ้าว พี่ปื้มชวนเราจะรีบไปไหนเนี่ย เอ้ยพี่ปื้มหนี Boneka Ambalabu มาไง ถ้า Boneka Ambalabu ใช่ตัวที่เป็นล้อแล้วก็เป็นหัวกบแล้วก็ขาเป็นคนแล้วผมไม่เชื่อหรอกไม่เชื่อเราไปดูสิ งั้นอะไรโบก้าบาลาบูเอ้ย นั่นไง
Boneka Ambalabu.
ว้าย Boneka Ambalabu ใช้ที่ขายกวน
Boneka Ambalabu.
ช่วยด้วยช่วยด้วย
Boneka Ambalabu.
Ambalabu. Boneka Ambalabu.
ช่วยด้วย
Boneka Ambalabu.
ได้ดีกว่า
Boneka Ambalabu.
ตามสูตรด้วยกันดิ
Boneka Ambalabu.
เอาเลยค่ะ
Boneka Ambalabu. Boneka Ambalabu.
เอาเลย
Boneka Ambalabu.
ช่วย
Boneka Ambalabu. Boneka Ambalabu. Boneka
ช่วยด้วยช่วยด้วยมาตามอย่างนี้ไม่ได้นะ
Boneka Ambalabu. Boneka Ambalabu.
พี่เปิ้ลช่วยด้วย ช่วยเลยครับตอนนี้บอลเลยก็เวลาบูมาได้ปื้มนั่นไงปื้มบอกแล้ว มันไล่รถถ้าใครผ่านนะมันไล่จับแบบนี้เลย แล้วมันวาร์ปได้ด้วย จริงๆนะเพื่อนๆกินด้วยแล้วมันก็โดนมาเลย
เฮ้ย อะไรเนี่ย หืกบล้อรถแปลกมากใครมาวางทิ้งไว้ แต่ไม่เป็นไรหรอกมันแค่วางทิ้งไว้สงสัยเขาลืมไว้ไปต่อดีกว่า แปลกมากไปดีกว่าเรา ดู
คุณลุงไปไหนมา
ก็ลุงมาจากทางนู้นไง ผ่านมาน่ะเจอกบอะไรเขียวๆเป็นล้อรถด้วยแหละ
ฮะนั่น Boneka Ambalabu
มันชื่อนั้นเหรอ
ใช่มันชอบไล่ คนที่ขับรถทุกคันเลย
เอ๊แต่ลุงขับมาเขาไม่ไล่เลยนะ
อ้าเป็นไปได้ยังไงฮะจริงด้วยเป็นไง
ก็จริงสิลุงยังจอดดูอยู่เลยแปลกมากเขาไม่ไล่ลุงนะ
ฮะน่าสงสัยจังเลย
หรือว่าจะเป็นเพราะสิ่งนี้ หรือเปล่าทำให้ลุงรอดจาก Boneka Ambalabu นี่เด็กๆลองใส่หมวกกันน็อกดู ลองดูนะเด็กๆถ้าเด็กๆใส่หมวกกันน็อกน่าจะไม่ไล่นะลองดูพร้อมขี่ไปกับลุงหรือยัง
พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วไปกันเลยไปแล้วเด็กๆไปแล้ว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  โบนิก้าAmbalabu ไล่โบนิก้าอัมบาลาบู
ไม่ไล่ตามแล้ว
ดูเข้าไปสิทุกคนเห็นไหมทุกคนใส่หมวกกันน็อกมา Boneka Ambalabu ไม่ไล่เลยทุกคนใส่หมวกกันน็อกสุดยอดมาก นี่ทุบกบได้เลยทุบกบได้เลยทุบล้อยางได้เลย เมื่อเด็กๆทุกคนขี่จักรยานหรือขี่มอเตอร์ไซค์ใส่หมวกกันน็อกปลอดภัย Boneka Ambalabu ก็จะไม่ไล่นะทุกคน มาทุกคนถ้าไม่เชื่อนะใส่หมวกกันน็อกแล้วลองขี่วนรอบ Boneka Ambalabu กันพร้อมหรือยังครับทุกคน
พร้อมแล้ว ไปกันเลย
หนึ่งสองสามไป เห็นไหมทุกคนไม่มีอะไรเลย ไม่ Boneka Ambalabu ไม่ขยับเลย เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมทุกคนไม่มีขยับเขยื้อนเลย
จริงด้วย
พี่ปลื้มถอดหมวกว้า
Boneka Ambalabu
ยไปแล้ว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  ว้ายไปแล้วไปแล้วว้ายว้ายโบเนก้ามาถอดหมวกทำไม ว้ายว้าย ว้าย ว้ายไปดีกว่าเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
สวัสดีครับ